สวัสดีครับท่านผู้ชมผม Phaitoon Chayrasameekul นะครับวันนี้เรามายืนกันอยู่ที่บ้านยางโดนะครับ อำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มายืนกันตรงนี้นะครับที่เห็นนี่คือปากทางนะครับที่จะเข้าไปในไร่ของพ่อสุวรรณวาดวงศรีกับแม่อุบลนะครับปากทางเข้านี่ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือด้านซ้ายนะครับที่ ผู้ชมเห็นนี่ก็คือวัดท่ายางสามัคคีนะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็คือทางเข้าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไป ดูนะครับสภาพในสวนในไร่ของพ่อนะครับของพ่อเองก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสวนผสมนะครับก็จะปลูกไม้ไว้สารพัดไม่ว่าจะเป็นมะขามเทศนะครับอันนี้ต้นจันผานะครับแล้วก็พ่อจะอยู่ด้านในสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า
ครับเป็นไงครับสบายดีครับ
สบายดีค่ะ
โอ้โหดูหน้าตาสดชื่นเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะครับให้พ่อ พาไปเที่ยวในสวนนะครับ
ส้มทั้งหมด350ไม่มี ต้นเดียวไม่มีเสียเลย
อย่างนี้ถือว่า 100%
100% อันนี้ 100% เลย
โอ้
เนี่ยดูที่ออกดอกออกอะไรติดลูกเล็กลูกเล็ก
นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการที่พ่อนะครับก็เรียกว่าทดลองใช้นะครับ ในช่วงที่ตอนกิ่งถูกไหมครับพ่อเรียกว่าตอนกิ่งนะครับ
ครับ ตอนกิ่งครับ
ครับ พ่อใช้แค่ acting อย่างเดียว
acting อย่างเดียวครับ คือเราจะใช้ acting
จากที่สภาพนะครับ สภาพที่อากาศ เขาเรียกอากาศหนาว
อากาศหนาว
อากาศหนาวนี่ก็คือหมายความว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทำ
เขาจะไม่ทำครับเพราะว่า ตามหลักวิชาการพวกเกษตรเขาบอกว่าฤดูต้นไม้คลายน้ำมันจะไม่เจริญเติบโตอะไร
ครับ
ลักษณะนี้มันจะพักตัวเขาเรียกว่ามันพักตัว
อ๋อ หน้านี้เขาจะไม่ค่อยทำกัน
ไม่มีใครทำเลย
ไม่มีใครทำเลยนะครับท่านผู้ชมแต่
ฮะ คือเขาจะหยุด
ครับ
จะพักช่วงหนาวเนี่ย
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นทฤษฎีใหม่ถูกไหมพ่อทฤษฎีใหม่ก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมก็คือหมายความว่าจากที่ใครไม่ทำนี่ถือว่ามันเป็นโอกาสนะครับท่านผู้ชม
แต่ <laughs> อ่า อ่า
ใครไม่ทำแล้วพ่อลองมาทดลองนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นพ่อมีโอกาสก็คืออย่างที่บอกก็คือพ่อเป็นคนที่
อ่า
จะไม่หยุดนิ่งในเรื่องของการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท AI Business นะครับ ก็คือ
ครับ
อย่างช่วงนี้พ่อก็ใช้ Acting นะครับ
ใช้ acting
ก็ เขาเรียกอะไรนะคุก
คุกกาขุยมะพร้าว
แล้วก็ทำการ
ห่
หุ้มห่อนี่ก็คือปกตินะครับ
อกิ่งแต่เขาเอาออกไปแล้ว70ต้น
อ๋อครับไม่มีแล้ว
เหลืออยู่300 100 กว่า300เนี่ย ดูได้จะมีไหมเนี่ย
เนี่ย ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ จากภาพที่ถ่ายไปเห็นนี่ก็คือ สภาพนี่คือส้มโอนี่พันธุ์อะไรพ่อ
พันทองดีครับ
พันธุ์ทองดีนะครับ300ต้นไม่มีเสียแม้สักต้น
ต้นเดียวไม่มีเสียเลย
เรียกว่า 100% เต็ม
ชำ100%เลยอันนี้
ครับตรงนี้ก็คือลำไยนะพ่ออ๋อครับ
ลำไยครับ
จริงๆลำไยก็เหมือนกันนะพ่อหน้านี้ก็ไม่มีใครทำ
ไม่มีคือ
พืชทุกชนิดไอ้เร
ไม้พืชทุกชนิดื่
องตอนนี้จะไม่มีใครทำโอ้โห
เรื่องตอนเนี่ย หน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยเขาจะไม่มีใครเขาจะหยุด
เอาละครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับกลุ่มเกษตรกรนะครับ จริงๆแล้วเราต้องบอกว่ามันเป็น เทคโนโลยีใหม่นะครับ นวัตกรรมใหม่ ซึ่งมาต้องบอกว่าร่วมนะครับ ต้องใช้ร่วมกับแนวความคิดเดิมที่ผสมผสานเหมือนอย่างพ่อเนี่ย
ครับ
มันถึงจะได้อะไรที่แตกต่างแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วก็ดีขึ้นถูกไหมครับพ่อ
ครับเปลี่ยนไป ครับครับ
วันนี้ผมถึงบอกกับกลุ่มเกษตรกรนะครับ หรือชาวไร่ทั่วๆไป ถ้าวันนี้เรายังทำกันแบบเดิมๆนะครับ ไม่เปลี่ยนวิธีถูกไหมพ่อ
อ่า
การทำเนี่ยผมบอกได้เลยว่า1ผลผลิตเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังเท่าไหร่นะครับ
อืม
แล้วก็ต้นทุนก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ ถ้าเราทำกันแบบเดิม แต่นี่แหละครับที่วันนี้ พ่อนะครับ พ่อสุวรรณวาดวงศรีเนี่ยเปิดใจเนี่ยก็เพราะว่าพ่อทำแล้วสำเร็จระดับหนึ่งถูกไหมพ่อต้องบอกว่าสำเร็จแล้วระดับหนึ่ง
ครับครับครับ สำเร็จแล้วระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
นี่นะ
แล้วต่อไปพ่อก็จะมีอะไรออกมาเรื่อยๆเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่หยุดนิ่งที่จะมีการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ทีนี้ก็เลยพอทำเสร็จแล้ว มัน
มันได้
ได้เกินคาดน่ะคือทีนี้ที่ว่าไม่มีใครเขาทำอ่ะ
อ๋อ เอา ละครับ ก็คือหมายความว่าถ้าทำแบบเดิมเนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยไม่ได้ทำมันจะเสียโอกาส
ไม่ได้ทำใช่
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเสียโอกาสยังไม่พอคือมันทำไม่ทันต่อออเดอร์ของลูกค้าด้วย
จะเสียโอกาส ใช่
ออเดอร์ลูกค้าตอนนี้เท่าที่สั่งรอตอนนี้กิ่งเนี่ยทั้งหมดอ่ะสั่งไว้เท่าไหร่นะพ่อ
ทั้งหมดนี่ จะ
ครับผมทางไหนฮะทั้งหมดนะ
ทั้งหมดส้มก็300
ที่สั่งไว้แล้วนะครับ
ลำไยเล็กนี่ก็600
ครับ
แล้วก็พวกมะกรูดพวกผักหวานก็มีเสริมมั่งแล้วทั้งหมดนี่กะว่ารถ6ล้อที่เขาจะมารับของนี่เขากะว่าให้เต็มเลย
ครับ อ๋อ ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยผลผลิตได้พอแล้วใช่ไหมครับตามที่เขาสั่ง
พอแล้ว ครับยัง ตามที่เขาสั่งเนี่ยพอแล้ว
โอเคครับ ก็ทำให้เห็นเลยว่าถ้าพ่อเนี่ยใช้เนี่ยเห็นไหมครับด้วยความที่พ่อเป็นนักทดลองนะครับพอใช้ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ได้ผลที่เรียกว่าดีเกินคาดไหมพ่อ
ดีเกินคาดเลยครับ
ใช่ใช่
โดยที่ว่า อย่างที่ผมทำมาเนี่ยไม่มีใครเขากล้าเสี่ยงเลยไม่มีใครเขาเสี่ยง
คาดไม่ถึง เอาอย่างนี้ถือว่าพ่อก็
เขายังเตือนผมเลย
เสี่ยงสิครับเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยถ้าไม่ดีโอ้โหนี่300กว่ากิ่งนี่ถือว่าเสียหายหมดเลย
เสียหายหมดเลยครับ
โอ้โห
เพราะว่าคนที่เขาทำมาเป็น20-30 ปีเนี่ยเขาก็เตือนเขาบอกว่าหน้าหนาวนี่
อย่าไปทำ
อย่าเสี่ยงเลยเพราะผมเสียหายมาเยอะแล้วเขาว่าอย่างนี้
อย่าไปทำ โอ้นี่ได้รับคำเตือนจากเขาเรียกว่าอะไรสุดยอดของมืออาชีพเลยนะ
จาก มืออาชีพเขา
แต่พ่อก็มืออาชีพแต่พ่อเป็นนักทดลองนี่คือข้อแตกต่างนี่คือได้รับคำแนะนำจากมืออาชีพว่าอย่าไปทำอย่าไปทำ
อืม อืม
แต่พ่อนี่ก็คือมืออาชีพแต่เป็นพ่อเป็นนักทดลองค้นคว้านะครับไม่หยุดนิ่งกับการแค่เนี่ยครับท่านผู้ชมแค่ขวดเดียวนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้ที่เห็นในกิ่งพันธุ์ก็เรียกว่าสมบูรณ์ดีนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เรียกว่าตามออเดอร์นี้ได้ครบแล้ว
ครับ ประมาณหลังปีใหม่นี่เขาก็จะมารับแล้ว
กิ่ง โอเคครับก็ทำให้เขาเรียกว่าพ่อเนี่ยไม่เสียโอกาสนะครับในการที่ ลูกค้าสั่งนะครับทั้งนุ่นก็มะกรูด
ครับ มะกรูด
นะครับนี่ก็ลำไยนะครับนี่ลำไยแล้วก็ที่เห็นทางด้านโน้นก็จะเป็นส้มโอนะครับส่วนผักหวานก็มีนะครับก็
ส้มโอ ผักหวานอยู่ด้านนั้นเหลืออยู่หน่อยนึงเอาเขายังเอาไปไม่หมดนี่
ด้าน อ๋อครับผักหวานด้วยนะครับครับผมขอบคุณมากครับพ่อ ครับ
ดูว่ามันเป็นจริงไหม
จากใจที่พ่อคิด
มันได้จริงเสียจริงไหม เราต้องลองให้รู้
ครับ นี่ครับ ต้องมีคนอย่างพ่อเยอะๆนะครับวันนี้โลกเกษตรมันถึงได้เปลี่ยนไปนะครับครับผมขอบคุณพ่ออีกครั้งครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ